สบายดี สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยกับฝั่งลาวนะพี่น้อง อุ้ยฝุ่นเข้าตา มันล่มพี่น้องเอ้ย ฝนล่มมาแล้วมื้อนี้พบกับออนเนาะพี่น้องแล้วก็นี่มาพี่นี่มาพี่มาสบายดี เอฟ ซี ยังสบายไหมหยอกสวยๆสบายดี อุ้ยลมมาลมมาลมมาอ้าวลมมาหน้าต่างให้ละปิดหูอยู่ไปไปไปปิดหน้าต่างวันนี้ พี่น้องโอ้ยลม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 คือไปปิดอันหน้าต่างนั่นเหรอพี่น้องลมมาฝนลมมาแล้วเฮ้ยพี่น้อง <laughs> บอกท่านเลยชุดสับอันพายุเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้เอ้าเอาเนาะเอาเอาแต่ว่าเอาหลายมื้อแล้วฝนว่าสิตกคักๆก็บ่ได้ตกบางสี่ห้ามื้อคือหลังแล้วพี่น้องมื้อนี้เข้าครัวนะพี่น้องเป็นแม่ครัวเป็นแม่ศรีเรือนนะจ๊ะนี่พี่น้องลืมลืมบอกอันซื้อเมนูเมนู <laughs> ก็ลึกอันพายุมาก่อนพี่น้องว่าบ่ทันได้สุดแล่นขึ้นมาอันปิดประตูเรือนเพราะว่าเปิดประตูไว้เนาะนี่เลยพี่น้อง เมนูแลงเฮาในมื้อนี้อาหารแลงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นอึ่งแต่ว่าบ่แม่นอึ่งเผาพี่น้องอึ่งย่างนี่ว่าโอไปเยี่ยงมาแต่อันโดนเติบแล้วล่ะพี่น้องโอ้ยเป็นน้ำสะอิงนี่ห้องเพลงอึ่งอันฝนจังตกนี่พี่น้องอึ่งย่างโตส่ำนี้พอพอดีกินพี่น้องข้ามละโตข้ามละโตเลยเนาะนี่เนาะอึ่งย่างเฮาหลายเติบแล้วพี่น้องออนก็สิต้มออนก็สิต้มซั่วพี่น้องนี่เดี๋ยวไปหาเก็บอันสมุนไพรในสวนเฮาก่อนเนาะพี่น้องเนาะเข้าสวนก่อนไปหาเก็บสมุนไพรเฮาผักเนาะพี่น้องผักหญ้าคาขิงหัวสิงไคไปใส่ต้มอึ่งเก็บจากหลังสวนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ส่งสิบ่ได้รดผักเพราะว่าเบิ่งแหน่ <laughs> อันนี้มักใหญ่หนึ่งพี่น้องในไก่ก็กำลังแล้วสิบนถาเขานี่แล้วนี่ถาเขาเคาะเขาแรงขึ้นไปแล้วเออเบิ่งบดให้อู้เสียงลมเพมาอู้พาไปอีกพาเก็บพาเก็บไปเข้าไปเข้าไปเขาเก็บผักเขาเก็บผักเออเออผักบงอันนี้ผักบงไปอ่ะผู้เอาหัวสิงไข่ผู้หัวสิงไข่ผักบัวเด้ออืมผักนี่ใช่แตกซ้ำอันนั้นผักสลัดไปไปนี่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 อันนี้ผักเขาน่ะเดี๋ยวพายุพายุเข้าพายุเข้าอืมกำลังสิต้มอึ่งพายุเข้ามันก็ได้กินอีกแล้วนะพี่น้องนี่เนาะลมลมแห้งแห้งในครึบนะพี่น้องได้กินอึ่งเผาบ่ยากวันนี้ต้มอึ่งย่างอึ่งมาได้กินอึ่งเผานะพี่น้องเอ้ยนะ คือมาแบบพักเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนี่ย อู้มันเลยลมนะ อย่าให้ฟังเสียงลมพี่น้องเอ้ย พายุเข้าแล้วเนี่ย อืมมาลมแห้งแท้ โอ้ โหพี่น้อง อ่อนเขาอ่อนเขาขวด ฝนตก
โอ้งาตัวนี้เนาะ ตัด
อืม อันนี้ไก่ เอาไก่ง่วงเขาเคาะพี่น้อง
เอาดึงตัวมือ
ชุมซะ
เกลือไก่เกลือตัว
นี่ออนก็เก็บผักในสวนเรียบร้อยเนาะแล้วก็เอาหัวซิงไข่มาแล้วออนนะค้างน้ำไว้เรียบร้อย ค้างไว้แล้วก็สิใส่หัวซิงไข่ไว้ถาแล้วก็สิสังหาร <laughs> สังหารอึ่งยางเนาะพี่น้องเนาะ ต้มซั่วแซ่บๆเนี่ย เดี๋ยวไปขออันนี้ก่อนเนาะพี่น้องทายลงบ่ได้ยังไม่สิแบบ เอ่อมีปัญหาเนาะ ค้างน้ำไว้แล้วก็ เอาลงไปเลย หัวซิงไข่เนาะ หลังจากที่ออนใส่หัวซิงไข่ลงไปแล้วออนก็สิใส่ข่าแล้วก็ส้มสิใส่เป็นส้มมะขามแล้วแต่เฮือนไผมีเนาะพี่น้องสิใส่ส้มผักติ๋วหรือว่าอันนั้นก็ได้เนาะแต่ว่าออนบ่มีเนาะก็เลยใส่ส้มมะขามแล้วก็ใส่หัวเอ้ยหัวสิไข่แล้วก็ข่าลงไปเนาะพี่น้องเนาะนี่ ฝนตกแห้งๆพี่น้องนะ เนาะพี่น้องอึ่งที่ออนสังหารออนล้างใส่น้ำเรียบร้อยเนาะล้างใส่อันเกลือเนาะพี่น้องเพื่อให้ยางมันออกเนาะนี่หม้อเฮาก็โพดเรียบร้อย เอาลงไปเลยพี่น้อง โอ้ นี่ ต้มเสือ ต้มเสือได้พี่น้องต้มซั่ว อึ่งยางเนาะบ่แม่นอึ่งเผานะจ๊ะเนาะอึ่งย่างก็แซ่บคือกันเนาะพี่น้อง นี่ กับบรรยากาศ บรรยากาศหายแห้งพี่น้องในฝนตก กำลังตกว่าว่าอ้าวอ้าวบัดอู้อู้มาพี่น้องเอ้ยอันนี้มอนมอนมอนลงในน้องกี่อ่าอ่ามาบัดเดียวเนาะพี่น้องเนาะคนขึ้นตัวตัวนี่ เดี๋ยวปลาไว้ให้ต้มแบบเปื่อยๆนะพี่น้องเนาะมันจังแซ่บเนาะเพราะว่าถ้าเป็นอึ่งเผานะฮะสิบ่ต้มเปื่อยค่ะแต่ว่าอึ่งย่างมันบ่มีมันบ่ค่อยมีไข่เนาะพี่น้องถ้าละมีไข่ซำนี้นะเนาะเดี๋ยวถ้าให้มันเปื่อยๆแล้วอ่อนจ้ะแล้วก็สิมาซั่วเอาเนาะ ตึบพี่น้อง หลังจากต้มไป สองชั่วโมง ประมาณ ชั่วโมงครึ่งเนี่ยนะพี่น้อง อึ่งเฮากะ เปื่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอ่อนสิปรุงแล้วอ่อนสิมาซั่วเนาะ จ้า จ้าจ้าเสร็จแล้วเราต้องหาแนวนี้นำพี่น้อง นี่ โอ้ ต้มอึ่งจ้า เก็บ ผักแพรวผักแพรว พี่น้อง อันนี้มีผักบัวแล้วก็ผักแพรวเนาะ เดี๋ยวอ่อนสิซอยซอยซอยไว้ไว้ใส่อันซั่วอึ่งเฮาเนาะ โอ้มีบ่ขาวเปลี่ยนมีก่อน ผักแพรวใส่หลายเลยพี่น้อง หอม นี่ เวลาในการซั่วแล้วพี่น้องมันเดี๋ยว จัดสถานที่ก่อนเนาะ นี่ อันนี้ก็อึ่งเฮาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวอ่อนเอาอันนี้ออก เอาหัวสิไข่ออกเนาะ ปึ๊บ โอ้พี่น้อง ดูสิ โอ้ยเปื่อยแบบเละๆแบบพอพอดีกินนะพี่น้อง นี่ โอ้เออ กระนิ่มน้ำลงไปจ้า ข้าวสีมันสัวค่ะถั่วเลยเนาะพี่น้อง ออนสิเริ่มสัวนะพี่น้องเนาะแล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันจ้าอันนี้จะเป็นพริกป่นเนาะ พริกป่น แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วเนาะพี่น้อง แล้วก็อันนี้เป็นนัวน้อยหนึ่ง เป็นนัวจ้า ออนใส่เกลือนะแล้วเนาะเวลาต้มออนก็เลยบ่บ่ผ่าใส่เนาะถาซีมอีกเนาะพี่น้อง แล้วก็นี่ ผัก ลงไป ผักแพรวแล้วก็ผักบัวนะพี่น้องเนาะนี่ สัวนี่เลยจ้าเด้อ โอ้บรรยากาศเป็นใจได้พี่น้องเอ้ยฝนกระตก อากาศเย็นๆมื้อนี้นะ อือ ต้มซั่วเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อน อืม ใส่น้ำปลาเนาะ ปรุงตามใจเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีสูตรเด้อ นี่ น้ำปลาลงไปเรียบร้อยแล้วก็คน อืม อ้าพี่น้องมีอย่างได้แซ่บเรียบร้อยอืมในหน้าตาพี่น้อง ในอึ่ง อึ่งย่างนะพี่น้องเนาะนี่เนาะ แบบต้มเปื่อยๆเลยอาจจะกลืนเบิดโตก็ได้พี่น้องเนี่ย นี่ ปาดพี่น้องนะ สีสันหน้าตาผ่านอยู่บ่พี่น้องแล้วๆของกินเฮา นี่อันนี้ก็เป็นซั่วอึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีส้มผักส้มผักบัวมียายน้อยคั้นเองเนาะแล้วก็มี แจ่วหมักพริกพี่น้องจ้าแล้วอันนี้แกง ยอดอ้อยยอดหยังนี่แหละพี่น้อง พ่อใหญ่โพเพิ่นแบ่งมาให้เนาะ พี่น้อง ของแซ่บ อาหารแลงมื้อนี้เนาะได้กินข้าวเด้อข้าวแลง
เอาก่อน
มันบ่อยากแจ้งพี่น้องเพราะว่าอันเปิดไฟอยู่แต่ว่าไฟมันอยากตกไฟตก
เฮ้ยช่วงที่ว่า
มันเลยหุงบ่แจ้งคัก
อ่ากำลังสิทำกำลังเปิดไฟมันก็ไปคง มาเด้อพี่น้องเด้อเขากันเด้อ
ไฟตกเลยพี่น้องฝนลม
เขาเล่นกัน ต้มอึ่งต้มอึ่ง
บรรยากาศ
มาเด้อคุณลุง
แล้วสิเอารถขาวพอรถจ้ะนะ
ฮะ ไม่ได้เอารถออกมาแล้ว
บ่ได้อยู่
บนไม่ถูกอ่ะไผ
ซะอิงนะ ซะอิงน่ะกินข้าวกับนี่พี่น้องมะม่วงมะม่วงกวน
โอ้โหเหรอเออ
ไปกินข้าวให้อิงไปไหม
อืม
ไฟตกให้อย่างนี้ได้บ่หุงจ้ะบ่แจ้ง
ว่า
เนี่ย วูบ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 อยู่น่ะ
อืม
ไฟบ่พอบ่มันเป็นได้ด่ะ
มันนอกมันคืออะไร
แน่ ตืบล่องเลยน่ะ
นั่น
ไฟตก
นั่นปิดข้างในงั้นทำให้มันแจ้งเราเดียวนี่
เอามือเลยเห็นบ่พ่อจอย ได้เสียไฟนี่เอา
ฮะ
ได้เปิดไฟนี่เอา หอยได้หันแล้ว ไฟบ่หุงไฟตกไฟบ่พอ นี่พี่น้อง
ไปรับมาแข่ง
อืม
ข้างนอก
เพื่อนแพ้กับเปิดบ่ติด
อืม
อืม
รอไปแล้วกินกินไฟมาก่อนกลัว
ลืมใส่นี้นั่นไงหนึ่งนะ
ของพอเห็นหมดพอไปแล้ว
ลืมพี่น้องลืมใส่ของแสบ
บัวเขา
คนนอนหลับ เออมันบ่อยากคายเนาะ
นี่ยาดีปะ
เมื่อแข่งเรา
ไม่หมด
เจาะครับบุ จ้องเกียว
อืมยังหน่อย
พอนอนหลับ
ซ้าย เอ้ย ด้วยด้วย ด้วย
บางทีใช้มันไข่แบบนี้จับ
บ่ไข่
เออเป็นอึ่งอะไรเนาะ อึ่งเผาบ่ไข่อึ่งเผา
อึ่งยาง
อึ่งย่างอึ่งเผามันก็ใหญ่แหละ
ว่ามันไข่ได้อึ่งเผา
อึ่ง
โยอึ่งเผา
ย่างย่างย่างอีกเนี่ย แต่มันเนี่ยพ้นเท่งว่าแบบผ้าดังเนี่ยอึ่งเผาสิ่งก็บอกก็บอก
อึ่งเผาเป็นน้ำหลากว่า
อึ่งเผาน่ะปิ้งแซ่บปิ้งแหม
อืม
อึ่งน้อยล่างอึ่งยาง อึ่งยางกับไข่อยู่หอนยามมันยังยังลูกมันอยู่เลย
ไข่อยู่น้อยหนึ่ง่
แซ บจ้า
นี่
อึ่งเผามัน
ไข่อยู่จ้ะ
อึ่งเผามันเป็นไข่
เบิ้ง
อืม มันมัน
แซ่บเอ้ยมีผู้ห้องเพลงให้ฟังพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บจริง อ่ะหอมมาหอม
กิโยกิโก้กิโก้
หอมไหม พี่น้องตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยเนาะกินมื้อนี้นะกินข้าวกับอ่า ต้มอึ่งแล้วก็มาซั่วเนาะพี่น้องต้มอึ่งย่างต้มเปื่อยๆอ่อนนะกินเบิดโตแล้วได้พี่น้องแบบมุมเขาเบิดโตแบบกระดูกมันบ่ใหญ่มันยังตัวน้อยมันเลยบ่แบบ กระดูกบ่หนีเด้พี่น้อง แซ่บแซ่บบางมันก็มีตัวไข่ตัวบ่ไข่เด้พี่น้องเอ้ยคิดว่าทำอีคิดว่าสิบ่ไข่บัดนี้สุดท้ายก็ไข่เนาะได้กินไข่มาอยู่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องถ้ามักก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กำลังใจออนเด้อพี่น้องเด้อเพื่อมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ไฟก็ฝนตกมาฝนสงสัยมันลมแห้งเนาะพี่น้องไฟมันอยากตกเด้อพี่น้อง ข้าวเดียวหุงแล้วก็มิ้วมาลงเด้ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบายจ้า